สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ก็เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พี่ๆในหมู่บ้านนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็มีพี่สาวลงไปเก็บดอกบัวในคลองนะคะ ริมคลองในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ คลองหมู่บ้านอินทรักษ์นะคะ ที่มีดอกบัวสีขาวขึ้นเยอะเลยนะคะ แต่ว่าตอนที่พี่เขาลงไปเก็บนะคะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าดอกบัวที่พี่เขาเก็บได้เก็บได้เยอะไหมนะคะ นี่ค่ะได้เยอะเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยแล้ว ทุกๆวันพระนะคะ พี่ๆเขาก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็คือถ้ามีดอกบัวในบึงนะคะ ก็จะเก็บมาพับแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าไม่มีดอกบัวก็จะใช้พวงมาลัยนะคะ บูชาองค์พระนะคะที่อยู่เป็นของหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีหลวงพ่อทอง แล้วก็องค์ศาลพระภูมิศาลตายายนะคะ พระแม่ธรณีนั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้ ดอกบัวในบึงในคลองนี่กำลังออกดอกเยอะนะคะ ก็จะมาช่วยกันพับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแจกันเรียงรายไว้รอเลยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ถือเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะ ของคนในชุมชนนั่นเอง คนในหมู่บ้านเนาะ พี่ๆเขาไม่ได้ทำงานกันนะคะ ก็คือเกษียณกันแล้วนะคะ ก็เลยมานั่งช่วยกันนะคะ กวาดลาน หมู่บ้านนะคะทำดอกไม้นะคะ บูชาพระแบบนี้นะคะ เราก็ขอพี่เขาไปเนี่ยประมาณเก้าดอกนะคะ เดี๋ยวเอาไปปักจิกันที่บ้านนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือลง หลวงพ่อทองนะคะ ประจำหมู่บ้านอินทรักษ์นั่นเองนะคะ แล้วก็เอาขึ้นมาบูชาแบบนี้นะคะ บรรยากาศก็ดีๆนะคะ แล้วก็มีองค์พระแม่ธรณีด้วยนะคะ นี่ก็คือบูชาทั้งหมดสี่จุดนะคะ ในบริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ของหมู่บ้านนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นองค์พระแม่ธรณีที่เรานำดอกบัวมาบูชากันนะคะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ร่วมด้วยช่วยกัน อ่า เขาเรียกว่าความสามัคคีเนาะในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น องค์ศาลพระภูมินะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นทำหมู่บ้านมานะคะ แล้วก็จะมีองค์ศาลตายายนะคะ ให้ มาบูชาด้วยนะคะ ก็ถือเป็นกิจกรรมที่ดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ ชาวบ้านนะคะ พี่ๆในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยกันทำนั่นเองนะคะ ก็ส่งต่อความน่ารักความสามัคคีนะคะ ความสวยงามของดอกบัวที่บูชาพระนะคะ ให้กับทุกคนเท่านี้นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ วันนี้วันพระก็ธรรมะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ